สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมก่อนนอนคืนนี้ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ซึ่งวันนี้มีโปรแบบแชทนะ เฉพาะวันนี้นะคะ 6 คำถาม 100 13 คำถาม 200 นะคะ คุณสามารถทักมาจองคิวไว้ก่อนได้นะคะ จะใช้สิทธิ์พรุ่งนี้นะคะ หรือใช้สิทธิ์วันไหนก็แจ้งนุ่นไว้ได้นะคะ แต่ว่าต้องจองวันนี้นะ เพราะว่าโปรนี้มีแค่วันนี้นะคะ คุ้มสุดๆแล้วนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เศร้าจังเลยอะ กลับต่างจังหวัดหรือไปไหนมาไหนก็ไม่มีเธอ ไปไหนหงอยเหงาคนเดียว เพราะว่าเธอเองก็ทำงานไม่มีเวลาให้ฉันเลย เธอคิดถึงแต่เงิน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  เศร้า บางทีฉันก็ใจร้อนกระวนกระวาย อยากให้เธอมาอยู่เคียงข้าง อยากให้เธอไปนั่งให้กำลังใจ หรืออยากมีเธออ่ะ ฉันคิดถึงเธอนะ อยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันคิดถึงเธอเสมอ แต่ก็ต้องปล่อยให้เธอเป็นอิสระ ฉันเองก็ต้องให้อิสระกับเธอ ให้เธอได้โบยบิน ให้เธอได้ทำตามใจ แต่ฉันก็อยากเป็นคนที่ดูแลเธอได้นะ แล้วก็อยากให้เธอไว้ใจในการที่จะให้ฉันดูแล ฉันไม่ได้คิดที่จะทำร้ายเธอ แต่เหมือนเธอจะเข้าใจว่าฉันอยากจะทำร้าย แล้วฉันก็ไม่ได้คิดที่จะมีใครอื่นเลยนะ อยากให้เธอเข้าใจไว้ ตอนนี้สิ่งที่ฉัน เห็นเนี่ยก็คือเธอเนี่ยทำงานหาเงินบูชาพระพิฆเนศขอพรพระพิฆเนศซึ่งมันก็ดีแหละ มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าฉันก็อยากมีช่วงได้เดินทางไปไหนมาไหนกับเธอบ้าง ฉันก็หวังว่าเธอจะมีวันหยุดให้ฉัน มีวันหยุดได้พักผ่อน มันไม่ยุติธรรมเลยนะ เอาจริงๆ เธอแทบจะไม่มีเวลาให้ฉันเลย ไม่ต้องแบกโลกทั้งใบขนาดนั้นก็ได้ พักผ่อนบ้างก็ได้นะ เธอเป็นเหมือนนางฟ้า เหมือนหรือแบบให้นางฟ้าให้พรเธอได้พักให้เธอมีความสุขบ้าง เงินมันก็สำคัญ แต่ว่ามันก็จะเหนื่อยเกินไป แต่ไม่เป็นไร ถ้าเธออยากทำก็ทำไปก่อนแล้วหลังจากนี้ขอเวลาไปเที่ยวกับฉันบ้างนะ นี่คือข้อความนะคะ ก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกคุณ เลขที่เกี่ยวข้องนะคะ จะเป็นเลข 75 73 54 65 เลข 1 นะคะ ช่วงนี้บูชาพระพิฆเนศขอพรพระพิฆเนศจะสมหวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ เลข 20 เลข 61 เลข 64 นะคะ เลข 87 เลข 59 นะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะ ช่วงนี้ เลข 50 นะคะ เลข 52 เลข 79 วันนะคะ วันอาทิตย์ วันศุกร์ วันพุธนะคะ วันพฤหัสนะคะ วันอังคารนะคะ วันจันทร์ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ทักจองโปรไว้ก่อนนะคะ 6 คำถาม 100 13 คำถาม 200 นะคะ พร้อมหมดโปรวันนี้ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย